สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแก้มอีกแล้วนะคะ วันนี้หายไปตั้งนานนะคะ ซึ่งวันนี้แก้มก็จะมาแนะนำคนที่จะเพาะเมล็ด ก็คือ สายเพาะเมล็ดนะคะ หรือว่าคนที่งบน้อยนั่นเองนะคะ คนที่งบน้อยเหมือนแก้มก็สามารถ อ่า แต่ว่าอยากได้หลายๆต้นอะไรเงี้ย ก็สามารถซื้อเมล็ดมาเพาะได้นะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่ได้เกิดง่ายๆนะคะ ทุกคน หมายถึงว่ามันต้องใช้เวลา ซึ่งตอนนี้แก้มก็ปลูกได้มาประมาณจะปีหนึ่งแล้วนะคะ เพาะไว้ คือจะปีแล้วอะเนาะ ของแก้มนี่น่าจะประมาณ แปดถึงสิบ เดือนนะคะ ที่แก้มเพาะไว้ ซึ่งแก้มเพาะระบบปิดทั้งหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอาจะเอามารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ได้ไม่ได้สอนว่าเพาะยังไงนะคะ เออ แต่ว่าจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าต้นไหนมันแบบเกิดง่าย เกิดยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันแบบยืดไหมนะคะ สำหรับที่เราปลูกไปนะคะ ซึ่งมีหลายสายพันธุ์นะ มีหลายสายพันธุ์อยู่ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นแบบเขาเรียกอะไร เป็นแนวคิด เป็นแนวที่แบบว่าเผื่อใครแบบว่าชอบสายพันธุ์อะไรก็ลองมาเพาะดู หรือแบบคิดว่าอุ๊ยยังต้นเล็กอยู่เลยก็ไปเอฟต้นใหญ่ๆมาได้นะคะ ซึ่งอันนี้แก้มก็ อ่า เพาะไว้เองนะคะ เป็นระบบปิดมาตลอดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้จะ จะไปเปิดแล้วนะคะ ก็คือไปเปิดพอร์ตเตรียมที่จะขยายพันธุ์ต่อไป ก็คือเตรียมที่จะลงเพื่อจะลงดินนะคะ เพื่อให้เขาโตขึ้นกว่านี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าอันไหนปลูกง่าย อันไหนปลูกยาก แล้วก็คือแบบขนาดน้องจะโตขนาดไหนนะคะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าคือแก้มไม่ได้ซื้อแท็กต้นไม้มาแปะนะคะ ก็คือเขียนเองแล้วก็ติดไว้แปะไว้มันก็เลยหายเลือนหายไปเลยนะคะ เราก็จะรู้แค่สายพันธุ์ แต่ว่าวันที่ส่วนใหญ่ของแก้มจะเริ่มมาตั้งแต่สิงหากันยาตุลาที่แก้มเพาะพันธุ์ไว้นะคะ แล้วก็มีอื่นๆบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะเดินมาดู อันนี้เป็นอันที่แก้มเพาะไว้เนาะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดู ทุกๆอันเลยนะคะ ซึ่ง เอ่อ เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้จะเป็นถาดยิมโน เดี๋ยวแก้มจะ ตัดเปิดให้ทุกคนดูแล อันนี้ให้ดูลักษณะว่าเราเพาะแล้วเขาเกิดในนี้เนาะ อุ๊ย มีด่างให้แก้มด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะเอาจะส่องให้ดู อันนี้เป็น จะมีแนวแนวยิมโนเนาะ ส่วนอันนี้ค่ะทุกคนก็จะเป็น พวกบันเดนัม พวกโลบิเวีย แล้วก็ แอสโตรนะคะ เดี๋ยวแก้มจะเปิดพอร์ตให้ทุกคนดูเลยว่าเขาจะขนาดไหนนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น เอ่ พวกสายพันธุ์ต่างๆนะคะ อื่นๆเนาะ อันนี้แก้มก็ลองเปิดปากถุงให้เขาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะคะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้เป็นอันที่แก้มคัดว่าแก้มจะเปิดหน้าไม้นะคะ ซึ่งมันผสมกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูว่าอันอื่นๆที่แก้มยังไม่เอามาเปิด เพราะว่า แก้มรู้สึกว่าเขายังไม่โตนะ ทุกคนดูอันนี้คือเป็นสายพันธุ์แอสโตรนะคะ ซึ่งอย่าทำแบบแก้มนะ อันนี้คือแสงเขาไม่พอเขาส่วนใหญ่เขาจะยืดนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้มจะพยายามเลี้ยงเขาให้ได้ อันนี้ก็ยืดเหมือนกัน พยายามเอามามาแดดอยู่นะคะ ทุกคน เนาะ แล้วก็อันนี้พวก พวกโลบีเวียนะคะ ดูดิ ทำไมมันยืดมันยาวอะ แก้มไม่รู้นะ ทุกคนดูอันนี้ไม่รู้เขา โกหกขายหรือแก้มเลี้ยงไม่เกิด <laughs> เพราะไม่เกิดนะจ๊ะ นี่คือ โลบีเวียนะ อันนี้แก้มเขียนป้ายไว้ว่าโลบีเวีย จริงๆเขียนแท็กไว้ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมเนี่ย คือมันลบมันหายไปนะคะ เสียใจมากนะคะ ก็ อันที่แก้มเพาะนะ เดี๋ยวแก้มเล่าให้ฟังว่าจะมีสายพวก ยิมโน อ่ะให้ดูนะคะ นี่พวกยิมโน เดี๋ยวให้ดูนะคะ อุ้ยมองไม่เห็นเนาะ เห็นปะเนี่ยยิมโนนะคะ ซึ่งอันนี้ยัง สำหรับแก้มมันก็ยังแบบเล็กๆ อันนี้คือเป็นพวกที่เพาะใหม่นะคะ ประมาณประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วเนาะ แต่ว่ามันไม่โตอ่ะ อันนี้จะเป็นอันที่ แก้มเพาะมานานแล้วที่แก้มบอกนะ เดี๋ยวดูดิ มันแบบว่า นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ โอ้โห เต็ม เต็มมากทุกคน เต็มมากนะคะ แล้วก็แอสโตร นี่ทุกคนนะคะ แอสโตร ของแก้มเปิดวันนี้ให้ดูจะเป็นยิมโนกับแอสโตรนะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าแอสโตรอะ ตอนแรกแก้มเป็นสายแอสโตร แล้วแก้มรู้สึกว่ามันเกิดเร็ว แต่ ทุกคน คือมันแบบ มันสำหรับแก้มมันเลี้ยงยากเนาะ ไม่รู้ดิ เนาะ มันยืดมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตัวแก้มคือยิมโนนะ ปลูกง่ายสุดหมายถึงว่าเขาแบบไม่ยืดไม่อะไรอะ่ะ เขาอาจจะแบบตอนงอกเขาอาจจะงอกช้ากว่าแอสโตนะ แต่ว่าพอตอนโตแล้วเหมือนเขาจะแบบตายยากอะทุกคน ตายยากนะ เพราะว่ามันแบบชอบแดดชอบอะไรนะ เหมาะ เหมาะมากสำหรับมือใหม่ที่ชอบเพาะนะคะ แบบถ้าอยากมีความภูมิใจว่าแบบเพาะเราไม่ตายนะ ต้องเป็นยิมโน เดี๋ยวแก้มจะเปิดให้ดูนะ เพราะว่าส่วนแอตโตมันจะแบบโดนแดดแรงไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย หรือมืดเกินไปมันก็จะยืด หรือมันก็จะแบบเน่าอะไรอย่างเงี้ยนะ นะคะ สองอันนี้ เดี๋ยวแก้มจะเปิดให้ดู ส่วนอย่างอื่นๆนะ ที่แก้มชอบมากคือต้นนี้ทุกคนนะ อ่ะ เปิดให้ดูประมาณนี้เนาะ ต้นอิรุสมุนะคะ ต้นอิรุสมุ เนี่ยตามภาพเลยเห็นไหม ดอกโคตรน่ารักนะคะ คือเราอยากมีเยอะเยอะเยอะนะคะ แก้มก็ซื้อต้นมันมาอยู่ค่ะ ซื้อต้นมาปลูกไว้อยู่ ก็คือเอฟของเขาต้นใหญ่ๆอ่ะ ลักษณะแบบใหญ่ๆเลยมาปลูก แต่ว่า ก็อยากได้เยอะๆด้วย ก็ซื้อเมล็ดมาเพาะ นะ แล้วให้ดูนะ อันนี้พวก นี่ทุกคน อันนี้เขียนไปไว้ว่าโลบีเวีย แกไม่แน่ใจว่าใช่โลบีเวียไหมอะเนาะ แต่แก้มเขียนป้ายตรงนี้ไว้ว่าโลบีเวีย เนี่ยทุกคนดู บางต้นก็คือแบบสวย บางต้นก็คือแบบมันยืดมาก อันเนี้ย เดี๋ยวแก้มก็จะตัดสินใจเปิด เปิดพอร์ต นะ เนี่ยทุกคนดูอันนี้คือน่ารักไหม อันนี้คือ อันนี้คือคามินี่ นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดู คามินี่ ชืบ ก็อันนี้เป็น เดี๋ยวก่อนนะ อืม อีกอันนึงน่ารักมาก ขนแมว ทุกคนเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะโตนะคะ แต่ว่าขนแมวยังไม่เปิดพอร์ต แต่ว่าเอามาให้ดูว่าลักษณะเพาะออกมาแล้วเขาน่ารักมาก นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแก้มจะเปิดพอร์ตให้ดูนะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดพอร์ตด้วยวิธีนี้เลย เดี๋ยวแก้มก็จะตัดเลยทุกคน อ่ะ แก้มจะตัด ตัดออกเลย ปึ๊บ แป๊บนึงนะคะ เปิดพอร์ต เปิดพอร์ต ห่วย ใช่ไหม อันนี้ก็เปิด เดี๋ยวส่วนใหญ่จะ เปิดอันที่เฉพาะอันที่แก้มอยาก คิดว่ามันโตแล้วไม่ใช่นะ บางอันก็คือ มันนานแล้วอ่ะ มันแบบ แปดเดือนขึ้นไปแล้วนะ แก้มก็จะตัดสินใจเปิดพอร์ต เลยอ่ะ ลอง ลองให้เขาแบบ ออกมาจาก ระบบปิด โอ้ จริงๆอันนี้มันก็ยืดมากนะเนี่ย อันนี้มันยืดมาก แล้วยังต้นเล็กอยู่เลย แต่ว่าเพาะมานานแล้วว่า เพาะมานานพร้อมๆเพื่อนเลย แต่ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่โตสักที หรือว่าเราจะยังไม่เปิดพอร์ตนี้ อ่ะ เปิด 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 เปิดนะคะ นี่ขออนุญาตตัดเลย อืม เดี๋ยวจะพาส่องนะคะ ว้าย นี่ทุกคนให้ดูนะ ประมาณนี้ โอ้ย เห็นไหม เนี่ย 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 อ่า เดี๋ยวแก้มขออนุญาตเอา ถุงออกนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาส่องกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มาแล้วจ้าทุกคน อันนี้นะคะ ที่แก้มเปิดหน้ามาให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวมาดูนะ มันมีสามสายพันธุ์ สี่เนาะ อันนี้สี่ อันนี้สี่ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวแบบเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆเนาะ ว่าสำหรับคนที่แบบว่าชอบเพาะนะคะ ก็คืออย่างเช่นอันนี้นะทุกคน อันนี้แก้มแมมคามิเน่นะ แก้มซื้อมา สามสิบสาม เมล็ดเนาะ เนี่ยดูมันเกิดทุกคนอัตราการเกิดนะคะ มันแล้วแต่คนที่จะแบบ <laughs> ปลูกหรือว่าดูแลได้นะ อย่างเช่นแมมคามิเน่แก้มคิดดูว่า เดี๋ยวแก้มนับห้า สิบ ประมาณ สิบห้าต้นนะ ตอนนี้สิบห้าต้นนะคะ ที่แบบนับอันตุ่มเล็กๆด้วยนะเนี่ยเห็นไหมไม่คือจากสามสิบสามเม็ดนะทุกคนก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยเขาไม่ได้เกิดทุกต้นนะคะ แต่ว่าอันนี้คือแมมขนแมวเนาะไม่แน่ใจว่าน่าจะประมาณร้อยต้นหรือห้าสิบต้นนี่แหละที่แก้มที่แก้มแบบว่าโรยโรยเมล็ดไปเนาะเนี่ยมันก็จะแบบอัตราการเกิดแต่ละอันมันก็ไม่เหมือนกันนะแล้วก็ให้ดูอย่างเช่นของแก้มอะส่วนตัวแก้มแก้มคิดว่าโลบีเวียปลูกยากทุกคนมันไม่ค่อยเกิดอะไม่รู้เป็นไรมันต้องใช้ชำหน่อไหม เนี่ยโลบีเวียแก้มอะ คือแก้มเอามาเพาะตอนแรกแก้มเป็นสาย เป็นสายเนี่ยเป็นสายแอตโต แล้วก็โลบิเวียนะโลบิเวียชอบดอกเขาอันเนี้ยซื้อมาประมาณ หกเจ็ด กระถางที่มาเพาะเป็นแบบเนี้ยทุกอันเลยทุกคนคือแบบไม่ได้เกิดเต็มๆเหมือนพวกแบบขนแมวหรือแบบพวกยิมโนพวกแอตโตอย่างนี้นะก็คือตอนนี้ก็เลยแบบโอ้ คิดว่าน่าจะได้ซื้อต้นเอาหรือไม่ก็คือทุกคนจะต้องแบบใจเย็นมากๆค่ะสำหรับโลบิเวียนะคะ อ่ะส่วนตัวแก้มเลยอ่ะมาเลยนะคะแนะนำนะอย่างที่แก้มบอกไปทุกคนดูอันนี้คือยิมโนนะคะ นี่ ยิมโน ยิมโนเขาก็จะมีแบบ ยิมโนเขียวนะอันนี้ที่ให้ดูเป็นยิมโนเขียวแล้วก็อันนี้เขาเรียกยิมโนด่างนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ที่เป็น เนี่ยมีสีอื่นๆแสดงว่าก็คือด่างนะคะที่ที่ต้นที่ไม่เป็นเขียวทุกคนแก้มจะบอกว่า คือ มันน่าจะ ไม่เยอะนะยิมโนเขียวอะส่วนใหญ่แก้มซื้อมานิดเดียวอะแต่คือเราซื้อยิมโนด่างมาเพาะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะได้ด่างอย่างเงี้ยทุกต้นนะทุกคนเห็นไหมมันก็จะผสมมาเนี่ยบางทีแก้มน่าอาจจะโดนหลอกอะทุกคน <laughs> เนี่ยอาจจะแบบซื้อยิมโนด่างมาเพาะได้เป็นเขียวนึกออกปะ นะคะเราก็จำไม่ได้แล้วว่าร้านไหนอันนี้พอได้อยู่พอได้ด่างอยู่นี่พอได้ด่างสองสามต้นก็พอใจแล้วเนี่ยได้สี่ต้น เห็นปะนะคะเพราะว่ายิมโนด่างเขามีราคาแพงนะคะตอนนั้นแก้มก็งบน้อยนะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงด้วยแต่ก็อยากได้ต้นไม้นึกออกปะเราก็เลยซื้อมาเพาะเอาซึ่งตอนนี้มันจะครบปีแล้วเราก็เครียดอยู่ว่า เราจะขยายยังไงนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ส่องอีก ส่องเอ่อร้านที่มันแบบว่านี่นี่ร้านนี้โคตรน่ารักเลยได้ได้ด่างเยอะมากแต่จำร้านไม่ได้แล้วทุกคนสำหรับยิมโนนะคะดูดีๆนะทุกคนนะ ดูดีๆนะคะบางคนเขาก็เอาแบบยิมโนเขียวมาหลอกเราจริงๆนะเนี่ยเห็นไหมอันนี้มีด่างอยู่ จริงๆนะแก้มเสียใจมากอันนี้อันที่เพาะมาคือแบบ เนี่ยให้ดู เนี่ยดูดิ นะคะเนี่ยอันนี้คือเขาไม่หลอกแต่อันนี้คือเขียวมาเต็มๆเลยนะคะแต่ว่าก็อย่างว่านะคะบางต้นเขาก็จะไปออกด่างตอนโตเนาะแต่ว่าดูทุกคนดูหน้าไม้สวย นะคะมีทั้งยิมโน แบบมีไฮบริดอะไรอย่างเงี้ยมาผสมมาด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นแก้มก็จะเลือกต้นใหญ่ๆแข็งแรงเอาไปปลูกนะคะ ส่วนต้นเล็กถ้าเรากลัวมันแบบ ไม่โตอ่ะ สามารถเอาไปทำระบบปิดต่อได้นะ เพราะแก้มเคยทำอันเนี้ยคือแบบว่า แยกมานะคะ แยกเป็นสามกระถาง ตอนแรกแก้มเพาะใส่อันเดียวประมาณ ประมาณกี่ต้นวะ สองสามร้อยต้น แล้วมันฟูขึ้นแบบฟูไต่ขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกคน แก้มก็เลยเอาออกมาใส่สองกระถางนี้ แล้วก็ใส่ระบบปิด นะคะ ก็เกิด ตอนแรกนึกว่าตายนะคะ ก็เกิดประมาณนี้นะทุกคน นี่ อันนี้ของแก้ม <laughs> ทุกคนกะไปเลยนะคะ เกือบหนึ่งปี เกือบหนึ่งปี เพราะว่าแก้มเล่น เนี่ย แก้มเล่นแคคตัสมาประมาณ จะหนึ่งปีเนาะ น่าประมาณหนึ่งปีนั่นแหละนะคะ ต้นไม้พวกนี้ก็เกิดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวส่องแอตโต อันนี้ก็แอตโตก็ ปลูกพร้อมๆกันกับอันนั้นเลยนะคะ เนี่ย ลักษณะของเขายังได้แค่นี้อยู่เลยทุกคนนะคะ แอตโตนะคะ แอตโตก็จะมีลักษณะว่าเมล็ดแพงกว่า เพราะว่าของเขามันแบบฝักหนึ่งของเขาออกมามันแบบได้ต้นละหนึ่งดอก สองดอกอะไรเงี้ยแล้วแต่เนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็เห็นหนึ่งดอกใช่ไหม ไม่แน่ใจนะคะ ประมาณนี้ ก็ เนี่ย แล้วก็หลังๆมาแก้มก็จะเล่นตัว V ทุกคน นี่ตัว V คือต้นแบบนี้ นี่ คือลาย ลายเขาจะออกมาเป็นแบบสีขาวแบบคล้ายๆ V หลังๆมา V นี่คือเม็ดละสิบบาท สิบห้าบาท ยี่สิบบาทนี้นะทุกคน ซึ่งกระถางแรกๆอ่ะ แก้มเอาไปเพาะแล้ว แต่ว่ามันก็ตายอ่ะ ตัว V เยอะมากแต่ว่าตายนะคะ ก็เลยเสียใจ ตอนนี้เราก็เลยเปลี่ยนมาเล่นแบบ อย่างอื่นด้วยนะคะ ก็คือแอตโตคือแบบทุกคนดู ไม่รู้จะเลี้ยงเป็นกลมๆให้เป็นเหมือนคนอื่นได้ไหมอ่ะ สองนะคะ ทุกคนเป็นเหมือนแก้มไหม นะคะ หรือแบบว่าแล้วแต่นะระบบปิด บางคนก็สาม สี่ หกเดือนอ่ะ หกเดือนแล้วก็มาเปิด มาเปิดพอร์ตได้ หกเดือนมาเปิดพอร์ตนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้แก้มก็จะเลือกด่างออกมาเลี้ยงมาปลูกเนาะ แล้วก็ให้ดูสำหรับ เอ่อ เมล็ดยิมโนหนางนี่ได้เยอะเนาะ เราไปลองดูว่าเขาให้ เขาขายกันอะไรยังไงตอนนี้ แล้วก็อันนี้ทุก ทุกคนอันนี้ภูมิใจมาก โลโฟ โลโฟ ดูรูปเลย ต้นโคตรสวยถ้าโตขึ้นมาเนาะ ดอกสีชมพูตัดกัน สีชมพูอ่อนๆ ชอบมาก ซึ่งราคาแพงมากอะทุกคน ต้นจริงๆเขาอะ แก้มไม่มีตังค์ เนี่ยเห็นไหมยังเขียนไว้อยู่โลโฟเนาะ ปลูกตั้งแต่ยี่สิบแปดเดือนสิงหาหกสามอะ อันนี้คือแบบนานแล้ว ซื้อมาสิบเม็ดค่ะทุกคน เม็ดละสิบบาทนะคะ เม็ดละสิบบาท ร้อยหนึ่ง เกิดห้าต้นก็ถือว่าคุ้มเนาะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาสำหรับคนงบน้อย แต่ว่าเราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราจะรักมาก เดี๋ยวรอดูว่าของแก้มมันจะโตได้ถึงขนาดไหนนะคะ แล้วก็อ่ะ อันนี้ อันนี้ภูมิใจที่เกิด ต้นอิรุซามุนะจ๊ะ ก็เกิดอยู่เนาะ วาย เพราะฉะนั้นก็สายเพาะเมล็ดทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะ ลองดูสำหรับคนที่งบน้อยนะคะ แล้วก็อยากลองเลี้ยงนะคะ ก็ซื้อมาเพาะได้ ซึ่งน้องก็แข็งแรงดีอยู่นะ ไม่ได้ตายยากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่แบบชอบอะไรที่มันแบบว่าตายยากๆอ่ะ แนะนำคือยิมโนเนาะ แก้มแนะนำคือยิมโนเลย ขนาดตอนแรกแก้มไม่ค่อยชอบเขานะ แก้มรู้สึกว่า อ่า แก้มไม่ค่อยชอบเขาเพราะมันเยอะไง ความรู้สึกเรานะคะ แต่ เอาไปเอามาชอบมากที่สุดพอเลี้ยงไปแล้วคือตายยาก ตายยากนะคะ นี่ ส่วนแอตโตก็เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเราแก้มให้ดู ที่แก้มปลูกไว้ ชื่อ อ่ะ มาส่อง มาส่อง นี่คือแอตโต อันนี้คือตายไปเยอะมาก อันนี้คือบางอันก็ยังไม่เอาออก บางอันเอาออกแล้ว คือแอตโตอ่ะ ตอนแรกแก้มใส่แอตโต ก็ตายไปเยอะเนาะ แก้มก็เลยโอเครียดนะคะ ส่วนยิมโนคือ เราก็เลี้ยงจนแบบ เนี่ยทุกคน จนน้องมีดอก แล้วก็ลองผสมเกสรนะ คือเขาตายยากมาก อันเนี้ยไม่ ไม่ ไม่ ไม่รดน้ำเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อะ ก็ ก็ได้ อ่ะ ให้ดู อ่ะ นี่ประมาณนี้ ทนแดดทนฝน นะคะ ส่วนแอสโตรก็คือกลับดาวไปเยอะมาก กลับดาวไปเยอะจริงๆ เนี่ยดูแบบ กระถงกระถางเขา <laughs> อันนี้เตรียมจะเปลี่ยนกระถางนะคะ ก็เนาะ แต่ว่าน้องแอสโตรเห็นไหมโตขึ้นมาเขาก็น่ารัก น่ารักทุกแบบเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ใครชอบอะไรนะคะ ลองเพาะดูนะ โอเคค่ะทุกคนก่อนจบไลฟ์นะคะ มีทริคเล็กๆน้อยๆจะบอกนะคะ ถ้าใครยังไม่ว่างที่จะขยายเดี๋ยวเราเปิดพอร์ตแล้วก็ทิ้งให้เขาแบบว่าเหมือนกับชินๆกับอากาศด้านนอกหน่อยก็ได้นะคะ แก้มก็จะลองใช้วิธีนี้นะ แล้วว่างๆแก้มถึงจะมาแบบมาขยายออกก็คือ หรือว่าใครว่างก็สามารถเอาออกไปปลูกได้เลยนะคะ ลงดินนะคะ แล้วก็ปลูกไม่ให้มันแบบห่างๆกันหน่อยแบบนี้นะคะ หรือแบบนี้นะคะก็ได้เนาะ แต่อันนี้คือแก้มเดี๋ยวแก้มจะทำมันหลังวันนี้มาเปิดพอร์ตทิ้งไว้ก่อนนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ควรที่จะรีบ หน่อยเนาะแก้มว่า เพราะว่าเห็นไหม เขาจะต้องมีหินมีอะไรพยุงเขา ตอนนี้เขาล้มแล้ว เราต้องรีบแบบ แบบเอาไปใส่กระถาง แล้วก็แบบว่าเอาหินพยุงให้เขาตั้งตรง ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่สวยนะคะ เหมือนแอตโต้เหมือนกันเห็นไหมเนี่ย นะคะ ส่วนอันนี้ไม่น่าเป็นห่วงมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ต้องมี มีหินมีอะไรเหมือนกันเนาะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ใครชอบคลิปแบบนี้ก็แจ้งมาได้นะคะ หรือแบบไปส่องมงส่องไม้ที่ไหนนะคะ คอมเมนต์ หรือว่าใครเคยเพาะแล้วเป็นยังไง มีอะไรแนะนำแก้มก็คอมเมนต์มาได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละจ้า บ๊ายบายค่ะ